โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมซิโร่ทีวีนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod ต้นไม้นะผมเป็น V Remastered แต่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน 3.0 นั่นเองตอนแรกมันจะเป็นเวอร์ชัน 2.0 นั่นเองนะครับผม โอเคเขาไม่งงกันนะครับนะซึ่งเวอร์ชัน 3.0 ก็มีเพิ่มต้นไม้เข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมนี่เห็นไหมต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ก็มันเป็น mod ต้นไม้นะ นี่เพิ่มต้นไม้ต้นมะพร้าวต้นอะไรเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนี่นะครับผมนี่ นะโอเคนี่เห็นไหมอันนี้ปัจจุบันนะครับตัวเกมปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่พอใส่ mod ตัวนี้เข้าไปนี่เห็นไหมต้นไม้เพิ่มมาเพียบเลยนะด้านขวาเนี่ยโอเค แล้วก็พอลง mod ต้นไม้ตรงนี้นะครับผมในออฟไลน์ก็เล่นต้นไม้โผล่นะครับผมแต่ FiveM ก็จะสามารถเล่นได้นะครับผมจะไม่แบบเหมือนแบบว่าเราลง mod อะไรแล้ว FiveM เล่นไม่ได้นะครับ FiveM ก็จะเล่นได้นะนี่มันจะเขียนว่า FiveM แต่ว่า ต้นไม้มันจะไม่โผล่ใน FiveM นะครับผมโอเคนะฮะก็เลยนะครับผมใครที่ไปดูใหม่ก็ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะก่อนอื่นให้เรากดดาวน์โหลดนะครับผมโอเคแล้วก็ดาวน์โหลดสีเขียวเลย เมืองเกิงเลยนะครับเมืองเกิงเลยเด้อโอเคกดดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับผม เรื่อยไปที่ดาวน์โหลดนี่มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับทำการคลิกขวานะครับผมแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับผมต่อมามันจะเป็นการ โอเคแต่อีกรอบมันก็ได้ไม่เป็นไร ต่อมานะครับผมมันจะเป็นการลงแบบผ่าน OpenIV นั่นเองนะครับผม ซึ่ง มันจะมีตัวลบแล้วก็ตัวลงนะครับผมโอเคลงแล้วก็อยากลบก็ใส่ตัวบนเพิ่มเข้าไปมันก็จะลบออกให้อัตโนมัติโอเคก่อนอื่นเลยนะฮะเปิด OpenIV นะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผมโอเค ดับเบิลคลิกเข้าไป OpenIV นะครับผมถ้าใครไม่มีก็หาโหลดได้นะที่ Google มีอยู่แล้วเนี่ยฟรีแน่นอน ไปที่ GTA V นะครับกดไปที่ Windows Mode นะครับผม เสียงแปลกๆกระเป๋าวันนี้โอเคกด Edit Mode นะครับผมกดใช้ไปเลยนะครับผมต่อมานะฮะเราไปที่ True นี่เลยนะครับแล้วก็ Package Installer นะครับผม ก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่แตกไฟล์นะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับผมตัวนี้ uninstall นี่ก็คือลบนะครับผมตัวนี้คือติดตั้งนะครับทำการเปิดเข้าไป มันจะทำการเป็นอย่างนี้นะครับผม GTA V Remaster แต่เป็นเวอร์ชัน 3.0 นะครับกด install ไปได้เลยนะครับก็กด game folder ได้เลยนะกด install ไปได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งเจ้าตัวเกมนะครับ GTA V Offline ของผมไม่ได้ลง mod ภาพสวยอะไรนะครับผมซึ่งจะมีแค่ต่อก็มีแค่พวก Reshade กับ ENB นั่นเองนะครับซึ่งมันผมลงเพื่อเล่นFiveM นั่นเองนะครับซึ่งก็มันติดกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเวลาเราเข้า GTA Offline มันก็จะขึ้นเหมือนกันกับ FiveM นะครับผม Reshade กับ ENB นั่นเองนะครับผม แต่ว่าส่วนFiveM มันก็จะมี mod อื่นๆนะครับทำให้ภาพสวยแต่อันนี้ก็ไม่มี mod อื่นๆ เพื่อเราก็แค่จะลงต้นไม้เข้ามานะครับผมนี่ก็คือจะเป็นให้ทุกคนดูว่าต้นไม้มันเพิ่มมาเยอะนะครับผม แต่เพิ่มมาเยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่มตรงไหนบ้างนะแต่เท่าที่ดูรูปมันก็เยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูกันนะครับผม โอเคผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเพิ่มต้นไม้ตรงไหนบ้างเลยผมจะให้ดู ที่ผมคิดว่ามันมีนะครับโอเคเห็นไหม ReShade กับ ENB มันก็จะติดนั่นเองนะครับผมพอผมลงใน มันก็ขึ้นใน FiveM ก็เข้าก็ติดในออฟไลน์มันก็ติดเหมือนกันแต่ในออฟไลน์จะไม่มี mod อื่นเนี่ยผมเพราะว่าผมไม่ได้ลง mod อื่นด้วยนะครับผม เนี่ยถ้าใครอยากจะไปลงคู่กับ mod ภาพสวยเพราะ mod อื่นก็ บอกเลยว่าแจ่มเลยฮะแจ่มแมวเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลง mod ภาพสวยอะไรนะฮะวันนี้ผมก็มาสอนแค่ mod ต้นไม้แล้วกันนะครับเป็นเวอร์ชันที่มันอัปเดตขึ้นมา แล้วก็ลงง่ายกว่าตัวเดิมอีกส่วนตัวเก่ามันจะเป็นแบบ ไฟล์RPF ใช่ไหม นะครับผมเป็น add-on แหละเราต้องลงแล้วก็ไปเขียนใน DLC list นั่นแหละ ไม่รู้ว่าถ้าเราลง 3.0 กับ 2.0 นะครับมันจะทับกันหรือเปล่าเพราะมัน คนละตัวเลขกันมันอาจจะไม่ทับก็ได้นะครับแต่ว่าต้นไม้อาจจะเพิ่มเข้ามาเยอะก็ได้อันนี้ไม่รู้ใครอยากจะลองลงยำๆกันก็แล้วแต่นะครับผม แต่ใครอยากเลือกลงก็เลือกลงเวอร์ชันใหม่ล่าสุดจะดีกว่าต้นไม้มันอาจจะเยอะกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปดูนี่ครับ เรื่องเจ้า เนื้อเรื่อง story ออนไลน์มันก็จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเข้ามานะครับผมนี่เลย ตามด้านบนเลย นะฮะ ก็จะมีเนื้อเรื่องฟังกินนะครับเข้ามา แต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ตึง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  ตึงตึงนี่ค่อนข้างที่จะเข้าไวนะเพราะว่าผมได้ลง mod ภาพสวยอะไรนะครับดังนั้นมันก็จะโหลดไวหน่อยใช่ไหมนี่มันก็จะไม่ได้สวยอะไรมาก ส่วน ENB ที่ใช้ก็คือจะทำให้รถมันเงานะครับแล้วก็ ReShade ก็จะทำให้สีมันสดขึ้นนิดนึงนะครับผมโอเค ผมได้ลง Negative Trainer ไว้นะครับผมนี่ผมจะพาวาร์ปไปนี่ ตรงมันจะมีต้นไม้ด้านนี้นะครับผมแล้วก็แถบนี้นะครับผมที่จำค่าส่วนในเมืองก็จะมีต้นมะพร้าวต้นไหลเยอะแยะอยู่นะครับแต่ไม่รู้มันอยู่โผล่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวส่วนรอบเมืองฝั่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีป่านี่พวกแถวนี้นี่ ปกติมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่แต่ว่านี้มันเพิ่มเข้ามาผ่าน เดี๋ยวขอวาร์ปไปดูก่อนแล้วกันโอเค มาร์ปเข้าให้ นี่เราเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือนี่เห็นไหม ก็มีต้นไม้เพิ่มเข้ามานะโอ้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 ย โดนชนกิ้งเลยครับผม
No. Jesus.
นี่จะเห็นได้ว่าซ้ายมือจะมีต้นไม้เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งปกติพวกต้นไม้พวกที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของด้านนี้นะครับผมจะเป็นมอสต้นไม้ ต้นไม้แบบนอกเมืองฟาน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 อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นตัว S นี่แหละผม อ่านเรื่องกินไม่ออกเลย นะครับผมซึ่งตัวนี้เราก็ลง 3.0 มันก็มีต้นไม้ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเลยนะครับผม นะแต่ภาพอาจไม่ได้สวยอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ลงมาภาพสวย พวกอื่นทับเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสกรถขับไปดูเรื่อยๆดูนอกเมืองดีกว่าเอา รถที่ผมไม่ได้ใช้แอคทีฟเทมเรื่องนานลืมไปว่าเวลากลับมันให้กดเลขศูนย์นำแพด เนี่ยมันต้องรถที่ผมขับบ่อยๆเลยนี่เลยนี่เลย ฟอร์ด R380 อาจจะคือ modify ก่อน modify ก่อนmodify ก่อน modify modify อ๋อโอเค เป็นเบน มันเบนมันเป็นมันบิน เดี๋ยวผมจะขับดูรอบเมืองก่อนว่ามันต้นไม้เนี่ยมัน ขึ้นมาแทนทับไอ้พวกต้นไม้ ฟ้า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 นั่นแหละผมไม่รู้ไงภาษาอังกฤษ ขับดูก่อน โอ้ยรถ เป็น เฮ้ยเกือบชนแล้วโอ้โห โอ้โหไม่เกือบชนแล้วชน ข้างทางไปแล้ว เป็น เออ เออ ชนเต็มๆเลยครับ เฮ้ย จริงก็ไม่อยากให้คลิปนี้มันยาวนานนะซึ่งเราเห็นต้นไม้ตรงนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันเพิ่มต้นไม้เข้ามานะครับผม แถวนี้จะยังไม่มีต้นไม้นะ ข้างทางแถวนี้ยังไม่มีต้นไม้ปะต้องขับไปเรื่อยครับ ป้ายข้างทางนี่หายหมดแล้ว คือ ชน <laughs> ไหนดูซิต้นไม้เพิ่มเข้ามาหรือเปล่าโอเคมีนะครับมีต้นไม้แต่ก็ไม่ได้สูงมากนี่ครับผมด้านขวามือนะครับ ขับไปเรื่อยเดี๋ยวก็เห็นดิต้นไม้ด้านขวามือเนี่ย ต้นไม้เยอะๆนะครับ เยอะๆหรือเปล่าไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นี่ ต้นไม้จะเป็นต้นเนี่ยนะครับผมนี่ สูงๆนี่ครับ ซึ่งปกติมันจะมีมอสต้นสนต้นอะไรที่ต้นใหญ่ๆก็มีนะครับผม ซึ่งถ้าเราเอามาลงเพิ่มมันก็อาจจะเยอะกว่าเดิมเอาต้นไม้มาลงเยอะๆนะครับ แซงขวา แซงขวาครับ มันแบนไอ โอ้ยจู my car อะไรวะ นี่ด้านขวามือก็จะมีต้นไม้เพิ่มเข้ามาไหม ต้นไม้นะครับผมโอ้ยแสงแดดรถสีขาวมันจ้าไปไหนวะ เราลงแค่ 3.0 ก็คือเราได้ต้นไม้มาเพียบเลยนะ คือไม่ต้องไปลง mod ต้นไม้อื่นแยกเลย นี่ไหม ต้นไม้ จะสวยกว่านี้คงต้องลง mod ภาพสวยเพิ่มเข้าไปอีก อันแบนแบนแบน ตอนนี้เวลามันจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ 5 โมงค่อนข้างที่จะสว่างตา ขอปรับเวลาหน่อยนะกันนะครับ เบโคฟิก ฟิกเข้าไป โอเค ปรับเวลาไทม์ จักเวลาสัก 12 โอเค ในต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ต้นไม้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เห็นไหม คือถ้าอยากลงต้นไม้เพิ่มก็ลงได้นะครับ นี่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผมใครมาหาอยู่ตรงไหนวะ รถไหนไหมช่างมัน โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค บายครับทุกคน